ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ มีรถเข้ามาใหม่นะครับ ก็มานำเสนอให้ลูกค้านะครับ คันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ยังไม่ได้เก็บงานเก็บรายละเอียดอะไรต่างๆนะครับ รถเพิ่งเข้ามานะครับ เป็นรถของพี่สาวนะครับอ่าอยู่แถวใกล้ๆเต็นท์เราเอามาฝากขายให้นะครับ เป็นรถของพี่สาวอีกหนึ่งคันนะครับ แล้วก็ถามว่าจัดไฟแนนซ์ได้ไหมจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ เงินสดก็ได้นะครับ มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนให้นะครับ คันนี้ใครสนใจนะครับ โทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลย ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก ส่วนคันนี้ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมแจ้งในท้ายคลิปนะครับ แต่รถถามว่ารถสภาพเป็นไงนี่คือรถสภาพที่เพิ่งเข้ามานะครับ ผมยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็มีแค่เจ้าของคุณพี่นะครับ พี่สาวนะครับ ก็ไปล้างอาฉีดแล้วก็ดูดฝุ่นมาแค่นั้นเองนะครับ เรายังไม่ได้เก็บงานเก็บรายละเอียดอะไรให้ลูกค้านะครับ ยังไม่ได้แบบว่าล้างทำความสะอาดอะไรต่างๆเลยนะครับ เราก็เอามาในสภาพนี้เลยนะครับ ขับมานะครับ มาถึงนะครับ เราก็ยังให้แบบรีวิวให้เห็นเลย ยังมีฝุ่นอะไรต่างๆ ผมจะรีวิวให้ดูแบบนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้เป็น Mitsubishi ไททันนะครับ สองจุดห้า ดีเซล ปีนะครับ ปี สองพันสิบห้า จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ ดาวเริ่มต้นอยู่แค่ สองหมื่นห้าพัน บาท ราคาเท่าไหร่นะครับ ราคานะครับ อ่า ก็อยู่ที่ สองแสน อ่า กลางๆเองนะครับ ลูกค้า เดี๋ยวผมแจ้งนะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครสนใจก็โทรหาผมได้ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ตัวนี้เป็น Open Cab นะครับ แคปเปิดได้กับ Mitsubishi ไททัน ปี สองพันสิบห้า นะครับ ตัวนี้ตัวหน้านี้นะครับ ลูกค้า ใครสนใจนะครับ มาดูรายละเอียดนะครับ ถามว่ารถเคยทำสีมาไหม เคยทำสีมานะน็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะครับ ด้านกระจกด้านหน้านะครับ ก็ยังเป็นตัวเดิมของโรงงานอยู่นะนะครับ ก็ยังเป็นโหมดตัวเดิมของโรงงานนะครับ ภาษีนะครับ เดี๋ยวต่อให้ปี หกเก้า นะครับ สีภาษีเดี๋ยวต่อปี หกเก้า นะครับ ด้านของด้านข้างนะครับ รถก็ถามว่ารถเคยทำสีมาไหมนะครับ รถเคยทำสีมานะครับ ลูกค้าก็ประมาณนี้นะครับ ลูกค้า แต่ถามว่าด้านโครงด้านข้างเดิมๆไหมเดิมหมดนะครับ ก็เดี๋ยวตรวจสอบให้อีกรอบนึง เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูอีกรอบนึง แต่นี้ยางดีนะครับ ยางดีสี่เส้นเลยนะครับ ยางยังดีๆใหม่ๆเลยครับ ล้อแม็กด้วยนะครับ ภายในถามว่าสะอาดไหมนะครับ ก็ถือว่าสะอาดเลยนะครับ ก็เจ้าของรถน่าจะดูแลดีนะนะครับ คันนี้รถปี สองพันสิบห้า แท้นะครับ เดี๋ยวผมดูหน้าเล่มให้ก่อนนะครับ ปี สองพันสิบห้า แท้นะครับ จดปีจด ยี่สิบเก้า ตุลาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ปี สองพันสิบห้า แท้นะครับ มิตซูบิชินะครับ เป็นไททันนะครับ อ่า เป็นเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้านะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแป เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย ร้อยสามสิบ ร้อยยี่สิบแปด แรงม้านะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าแรงม้าสูงนะครับ ถ้าเป็นตามปกติก็เป็น ร้อยสามสิบ แรงนะครับ ร้อยยี่สิบแปด ร้อยสามสิบ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลูกค้า อ่า แล้วก็นะ ใครสนใจนะครับ ตัวนี้ก็โทรหาผมได้นะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะแรงนะ คอนโซลอะไรต่างๆ สวยงามนะครับ ก็ถือว่าสวยเลยนะครับ คันนี้ถือว่าสวยเลยได้เลยนะครับ พอเล่มทะเบียนก็พร้อมโอนนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะ ราคาอยู่ที่ สองแสน กลางๆนะครับ ด้านทงด้านท้ายเดิมไหม เดี๋ยวผมดูให้แป๊บหนึ่งนะครับ สีสันก็โอเค เขาเก็บงานเก็บสีรายละเอียดมาให้เรียบร้อยนะครับ ก็ ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็ประมาณนี้นะครับ ลูกค้า อ่า ด้านท้ายนะครับ ก็มีถามว่ามีร่องรอยไหม มีร่องรอยทำสีมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ด้านท้ายนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คก็โอเค ยังอยู่เดิมนะครับ นี่เดิมอยู่นะครับ ตัวนี้มีรอยทำอะไรสีมานะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ ฝั่งทางด้านนี้ อ่า โอเค ได้นะครับ ได้ ได้อยู่นะครับ แต่ก็มีรอยทำมานะครับ นิดๆหน่อยๆตัวนี้นะครับ อ่า ทั้งสองข้างนะ อ่า นะครับ แต่เม็ดอาร์คด้านท้ายเนี่ยเดิมอยู่นะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาอยู่นะ นะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเดิมอยู่ อ่า โอเคครับ คันนี้ ถือว่าโอเคนะ ด้านท้ายของด้านท้ายก็รอยเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ ก็โอเค ยังมีเด่นชัดยังเห็นอยู่นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ก็ทำสีมาแล้วก็เรียบร้อยครับ ลูกค้าไม่ต้องไปเคลียร์เรื่องสีอะไรต่างๆ ก็ประมาณนี้เราก็ทำให้ลูกค้าได้แบบสวยๆกันเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ลูกค้ามาดูห้องเครื่องก่อนนะ เดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องคราวนี้ก็ประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ ต้องรอยนะครับน็อตไม่ขยับนะนะครับตะเข็บอะไรต่างๆ ก็โอเคนะครับ สติงติ๊กเกอร์อะไรก็เดิมๆอยู่นะครับ ก็โอเคครับ แป๊บประตูด้านข้างก็ไม่มีรอยแกะนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ตัวนี้อันนี้คือสัมภาษณ์เรารีวิวให้ดูแบบสดๆเลยนะครับ ผมนี่โฮโต้คาร์ไม่มีทำคอนเทนต์นะ ยังก็บอกลูกค้าบอกคุณหมดเลยนะครับ เหมือนกับอ่าอีกพวกหนึ่งนะครับ ไม่ใช่อ่าไม่มีความรู้เรื่องรถแต่ก็อยากจะบอกให้ลูกค้าได้รู้นะครับ ก็บางทีนะครับไปขายเป็นมือใหม่ขายก็ ไม่ค่อยบอกลูกค้านะครับ มีแต่บอกว่าทำนั่นทำนี่ให้ลูกค้าสำคัญนะครับไททันหนึ่งแสนกิโลต้องเปลี่ยนเลยนะครับ มันมีสายพานสองเส้นนะ เส้นเล็กเส้นใหญ่นะครับ คุณซื้อรถไททันไปคุณต้องระวังนะหนึ่งแสนกิโลคุณต้องเปลี่ยน คุณซื้อมือสองคุณต้องเปลี่ยนนะ ถ้าคุณไม่เปลี่ยนลูกซาวลิ้นอะไรต่างๆ ผมบอกได้เลยโอกาสขาดเครื่องพังเยอะมากนะครับ คนที่ซื้อรถน่ะ ต้องให้ร้านเขาเปลี่ยนให้เลยนะครับ ผมเนี่ยอย่างผมนี่ที่พลออโต้คาร์เปลี่ยนให้เลยนะ สายพานชุดนี้นะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับ เราเปลี่ยนให้เลยนะครับ เราไม่มั่นใจเรารถมือสองนะครับน็อตนะครับไม่ขยับนะครับ ทั้งสองฝากระโปรงอะไรต่างๆ นะ ก็ถือว่าโอเคนะครับน็อตแก้มไม่ขยับนะ น็อตฝามีรอยขยับนิดนึงนะครับ ใช่ไหมอ่าน็อตฝามีรอยขยับนิดนึงนะครับ แต่ฝาเดิมนะ ก็โอเคนะครับ ฝาเห็นไหมอ่าโอเคนะครับซิลิโคนยีเข้า ตัวนี้นะครับ เดิมนะครับน็อตไม่ขยับนะครับ เอส อาร์ อยู่ครบหมดนะ แบตเตอรี่เครื่องนะครับ ไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลย Mitsubishi ไททันแบบนี้อ่า มาดูฝั่งทางด้านนี้นะครับรอยแป๊บนงแป๊บน้ำยังไม่เป็นไรนะครับเออแป๊บน้ำตัวนี้นะครับ เริ่มเห็นไหมเนี่ยสำคัญนะครับไททันหรือรถอะไรต่างๆ ถ้าแป๊บน้ำเป็นแบบนี้แล้วเราก็ควรจะเปลี่ยนท่อยางให้ลูกค้าหรือว่ายังไงนะครับ อันนี้อันนี้เราต้องตรวจสอบดูก่อนนะครับ ว่าลูกค้ามันจะรั่วไหมเราก็เอาออกมาแล้วก็ติดกาวทำให้ลูกค้าใหม่นะครับ อันนี้ก็จะทำไล่ระบบน้ำให้ใหม่ตัวด้วย อันนี้เดิมๆอยู่โอเคนะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยเลยนะครับ อันนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ก็นี่นะครับสำหรับลูกค้านี่เลย สวยๆแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ลูกค้านะครับ พร้อมใช้งานเล่มทะเบียนพร้อมโอนให้ต่างๆ อะไรต่างๆ เรียบร้อย อ่า ตัวนี้นะครับ นี่เลยฝาเดิมๆต่างนะครับ นี่เครื่องดีคัสซีสวยนะครับ ใครสนใจก็โทรเข้ามาได้ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทย จัดส่งได้ทั่วไทย คันนี้ Mitsubishi ไททันเพิ่งเข้ามา เดี๋ยวผมเก็บงานเก็บรายละเอียด ราคาอยู่ที่ สองแสน กลางๆ เดี๋ยวผมขอเช็คราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดาวเริ่มต้น สองหมื่นห้าพัน บาทได้นะครับรุ่นนี้ สามหมื่นห้าพัน บาทได้นะครับ ลูกค้า แต่ใครสนใจก็เน้นโทรเข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทย จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ ขอเน้นโทรนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้ลูกค้าทุกๆท่านจงร่ำรวยร่ำรวยเงินทองปีใหม่ปีนี้ ปี หกเก้า ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ใครสนใจนะครับ เปิดร้านวันที่ สี่ เข้ามาได้เลยนะครับ คันนี้เลยกับ Mitsubishi ไททันนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับ